บัวคาดหวังกับเขาอะคือการยอมรับผิดการ ยอมรับตรงๆว่าแบบโอเคเขาทำเพราะบัวไม่รู้ว่าบัวได้อะไรจากเรื่องเนี้ย บัวออกมาอย่างเงี้ยมีแต่บัวที่แบบเสียหายแล้วแบบ คือถ้า search คือคือ Google อะหนูก็แบบ ก็แค่ว่าเออแบบใจบัวโดนทำอนาจารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือตอนแรกหนูไม่ได้กล่าวว่า จะให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตหนูให้โอกาสเขาในการที่แบบว่า ขอโทษหนูแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณพ่ออะตัวคุณพ่อหนูเขาก็เป็นต่างชาวต่างชาติอะเนาะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าแบบว่าทำไม ทำไมถึงถึงตำรวจถึงทำแบบนี้ เออเขาบอกว่ามันไม่ถูกหนูว่าทำถูกแล้ว หนูไม่ต้องอายควรจะเป็นเขาต่างหากที่แบบว่าต้องอายที่ทำแบบนี้ค่ะเพิ่งไปพบจิตแพทย์มาค่ะ ก็เพิ่งได้รับยามาเพราะว่าหนูนอนไม่หลับเลยพี่หนูแบบ หนูเหมือนแพนิคไปแล้วอะค่ะแล้วก็ ตอนเหตุการณ์เกิดแรกๆหนูก็แบบ เหมือนหนูหนูร้องไห้หนูรู้สึกว่าหนูว่าไม่โทษใครหนูโทษตัวเองว่าแบบเออทำไมหนูไม่กลับบ้านทำไมหนูหนูเชื่ออะไรเงี้ยอืมหนูก็แบบเกลียดตัวเองไปช่วงหนึ่ง แต่พอแบบพอหนูได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ยูจะ ยูจะยูจะแต่งตัวยังไงก็ได้หนูไม่ได้แต่งตัวโป๊เลยยูจะแต่งตัวยังไงก็ได้ยูจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้แต่แบบเขาไม่สมควรมาทำให้ชีวิตยูเป็นแบบนี้ใช่เขาไม่ควรต่อให้หนูอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ควรมาลวนลามหนู มันไม่ได้ผิดที่หนูค่ะ
ก็อย่างที่พี่ๆนักข่าวทราบกันดีนะครับว่า ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับ ทางสารวัตร สน.บางพลัดไปนะครับก็ทราบว่าเป็นสน.เอ่อเป็นพนักงานสอบสวนนะครับในเรื่องของการอนาจารนะครับต่อหน้าธารกำนัลนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยผมก็พาน้องไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทราบข่าวความคืบหน้าของคดีเนี่ยนะครับก็ได้มีการคุยกับทางท่านผู้กำกับสน.คันนายาวซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่สถานที่เกิดเหตุนะครับก็ทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับไปรับทราบรับทราบข้อกล่าวหาพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะครับแล้วก็ให้การปฏิเสธนะครับส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็นอกจากน้องใจบัวที่ไป ให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยก็ยังมี อีกสองปากที่เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของเพื่อนเพื่อนเขาอีกหลายคนที่พนักงานสอบสวนเรียกไปเนี่ย เห็นทางท่านผู้กำกับแจ้งมาว่ายังไม่ได้รับความร่วมมือนะครับ ไม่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 ยอมไปให้ปากคำนะครับแล้วก็ ในส่วนเรื่องของวินัยเนี่ยก็ได้มีการคุยกับทางท่านผู้กำกับสน.บางพลัดแล้วท่านก็แจ้งมานะครับว่า ตอนนี้ทางบกน.เจ็ดนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการนะครับตรวจสอบนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการกระทำความผิดวินัย ร้ายแรงแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงก็คงจะต้องให้น้องเนี่ยนะครับไปให้การกับคณะกรรมการสอบตรวจสอบวินัยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็น้องก็คงจะมา เอ่อเล่าที่มาที่ไปนะครับว่าเกิดเหตุ วันนั้นเนี่ยเกิดเหตุได้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญน้อง
ก็ถ้าเกิดขอเล่าตามเหตุการณ์ก่อนนะคะ ตอนนี้คือที่บัวออกมาพูดอะมันเพราะว่าสภาพจิตใจก็คือเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้มีใครตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีก ก็ตัวบัวเองอะ คือบัวรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ แล้วก็โทษตัวเองมาตลอดค่ะว่าหนูอะ ดูแลตัวเองไม่ดี แล้วก็ไว้ใจเพื่อนมากเกินไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งหนูก็ไม่คิดว่า คนที่อยู่ในนั้นคือเขาก็เป็นตำรวจ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวหนูจะโดนตำรวจที่กระทำเองค่ะ ก็
คือตอนนี้น้องเขาก็ยัง เล่ากันกี่ทีเขาก็ยังยังทำใจไม่ได้นะครับว่า คือน้องบอกผมว่าทำไมถึงเขารู้สึกผิดนะครับ ที่เอาตัวไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะครับเขาก็สงสารคุณแม่นะครับ ที่ผ่านมาอ่ะพี่ๆนักข่าวจะสอบถามอะไรได้เลยครับ
พี่ใจบัวพอจะเล่าเหตุการณ์ให้ได้ไหมฮะมันสะเทือนความรู้สึกได้ไหมใจบัวบ้าง
เล่าได้ค่ะ ค่ะ ก็คือวันนั้นน่ะ ตัวบัว ได้ไป งานวันเกิดของรุ่นพี่ค่ะ ตอนช่วงประมาณตีหนึ่งถึงตีสอง ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ตัวเราก็ได้เจอกับเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาสิบปี ความจริงเราก็ตัวบัวเนี่ยตั้งใจที่จะไปกินข้าวต่อ ก็เลยติดรถเพื่อนไป แต่คือประมาณว่าเพื่อนอ่ะบอกว่าเออเปลี่ยนแผนนะ จะไปบ้านรุ่นพี่คนหนึ่ง แล้ววันนั้นน่ะฝนตกหนักมาก บัวก็เลยโอเคไป เดี๋ยวไปเรียกแท็กซี่แถวนั้นก็ได้ พอตัวบัวไปถึงเนี่ย บัวก็ไป ก็เข้าบ้าน เขาก็เพื่อนก็แบบเออไปนั่งรอในบ้านก่อนนู่นนี่นั่น พอไปก็ได้เจอกับเจ้าของบ้าน แล้วก็ตัวคุณตำรวจเองอะนะคะ ก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อย แต่ไม่ได้อะไรมาก แล้วก็มีการ กินดื่มกันปกติ จนบัวรู้สึกว่าโอเคไม่มีใครตามมาสักที บัวขอกลับบ้านดีกว่า ก็เลยแบบว่าขอกลับบ้านไป แต่ตัวเพื่อนเนี่ย ที่รู้จักมาแบบ นานมาก เขาก็เหมือนฟีลประมาณว่าเออเดี๋ยวกลับพร้อมกัน ไปรอตรงโซฟาก่อน ไปงีบหลับตรงโซฟาก่อน ตอนนั้นบัวรู้สึกว่ามันก็ดึกมากแล้ว แล้วบัวก็ง่วงด้วยอะไรเงี้ย บัวก็ไม่ได้คิดว่าเออแบบ แบบมันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่า เรารับรู้แล้วว่าโอเคมันมีตำรวจอยู่ในนี้นะ ไม่ได้คิดว่าเขาจะมาทำอะไรเรา หรือจะมีใครมาทำอะไรเราได้อะค่ะ จน บัวรู้สึกตัวอีกทีก็คือประมาณ เก้าโมงเช้าอะไรเงี้ย ก็คือรู้สึกว่ามี คนอะมานอนอยู่ข้างๆ แล้วก็ใช้มือ มือจับที่หน้าอกอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ตอน ตอนนั้นใจบัวทำอะไร
คือวันนั้นเรา
คือบัวก็สะบัดออก แล้วบัวก็โวยวายนิดนึงเหมือนแบบว่าตกใจอะค่ะพี่ แล้วตัวเขาอะก็เดินลุกออกไปโดยแบบความลุกลี้ลุกลนกลับไปนั่งตรงโต๊ะกินข้าว แล้วบัวก็เลยแบบว่าตอนนั้นบัวก็เลยทำอะไรไม่ได้ บัวหันไปมองซ้ายมองขวาคือบัวไม่เจอเพื่อนบัวแล้ว แล้วบัวก็เลยแชทหา แชทหาคนในที่ที่บัวรู้จักอยู่ในนั้นในกลุ่มโต๊ะกินข้าวอะค่ะ บัวก็แชทหาบอกว่าเอ้ยแบบช่วยด้วยแบบว่าเขาอะคนเมื่อกี้คนเสื้อเทาเมื่อกี้เขาแบบมาลวนลามนะอะไรเงี้ยแบบคนที่เพิ่งลุกไปจากบัวเมื่อกี้เขามาลวนลามนะอะไรเงี้ย ตัวเพื่อนเองก็เหมือนเป็น feel แบบว่าเขาก็ไม่กล้าค่ะ เขาก็โอเคทำเป็นตะโกนขึ้นมาหน่อยได้ไหมว่าแบบออกไปส่งหน่อย คือตอนนั้นนะบัวคิดแค่ว่าต้องออกไปจากตรงเนี้ย เพราะว่าคือคือตัวเขาเองก็ดูไม่ได้แบบดูดูไม่ได้ไม่ได้อยากจะยอมรับอะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบ คือพอเขารู้ตัวว่าบัวรู้ตัวแล้ว เขาก็เหมือนลุกลี้ลุกลนนิดหน่อย แล้วก็กลับไปนั่งตามปกติอะไรเงี้ยค่ะใช่
คือเพื่อนที่ไปด้วยกันคือไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะ
อืม
ตอนนั้น ตอนนั้นสถานที่ตรงนั้นคือมีเรากับเขาแค่สองคนใช่ไหม
ไม่ค่ะ คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูไปกับเพื่อนๆหนูอะประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะคะ ใช่แล้วว่าคือพอในเหตุการณ์อะมันเหลืออยู่แค่สองคนค่ะ ใช่
อืม
เหลือตัวเพื่อนอะสองคนมันยังไม่นับตำรวจกับเจ้าของบ้านค่ะ แต่ระหว่างที่หนูนอนอยู่อะไอ้ตรงโต๊ะกินข้าวอะมันมีทั้งเจ้าของบ้าน แล้วก็ตัวเพื่อนอีกคนนึง แล้วก็ตัวตำรวจที่เขาเพิ่งลุกออกไปค่ะ
ณ
ทั้งหมดสี่คนถูกไหมฮะตอนตอนช่วงเกิดเหตุอยู่ทั้งหมดสี่ท่านด้วยกัน
ใช่ค่ะ
คือ ณ ตอนนั้นทุกคนนอนกันหมดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะเขาตื่นค่ะ
เขาตื่นกันแล้ว
ยายบัวครับขออนุญาตสอบถามนิดนึงในระหว่างที่ดื่มกินกันอยู่ที่บ้านนะฮะตำรวจคนนี้มีท่าทีอย่างไรกับเราบ้างไหมฮะในการส่งสายตาหรือว่าแสดงอากัปกิริยาที่
ไม่เลยค่ะ ไม่เลย
เขาก็ไม่ได้มีส่อพิรุธว่าจะมาจีบเรา
ไม่เขานั่งตรงข้ามหนูด้วยซ้ำ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ตัวหนูอยู่แต่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกันเลย
ก็ไม่ได้พูดคุยมามาหว่านล้อมมาทำทีแบบเจ้าชู้ใส่เราถูกไหมฮะ
ไม่ค่ะ ไม่ไม่เลยค่ะ
แล้วตอนที่เขามาลวนลามเราเขามีอาการมึนเมาไหมครับ
บัวคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าตอนที่บัวรู้สึกตัว บัวคิดว่าถ้าคนเมาอ่ะคงคงไม่เห็น reaction บัวแล้วรีบลุกลี้ลุกลนออกไปแบบนั้น บัวคิดว่าเขาน่าจะมีสติ
เขาแต่ง สภาพการแต่งกายตอนนั้นที่เขามานอนข้างๆเราเราเห็นเนี่ยว่าแรกเขาแต่งตัวยังไงฮะ
บัวจำได้ว่าเขาใส่เสื้อสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำเงินค่ะ
ยังใส่เสื้อผ้าอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีการขอโทษไหมครับหลังจากพอรู้ว่าเอ้ยมันไม่โอเคนะ
ไม่เลยค่ะ
ผละจากเราตรงนั้นแล้วก็หนีไปเลย
ใช่
แล้วหลังจากเป็นข่าวเขาได้ติดต่อมาไหมครับผม
ถ้าติดต่อที่บัวโดยตรงอ่ะไม่มีนะคะ แต่ก็มารับรู้ว่าโอเคแบบ คือได้ยินมาบ้าง อันนี้บัวก็ไม่แน่ใจว่าแบบเขาให้คนนู้นคนนี้พยายามติดต่อคนที่บัวรู้จักมาอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเองอ่ะยังไม่เคยติดต่อบัวมาเลยค่ะ
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นั่ง
คือตอนนี้น้องเขาก็รู้สึก ว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกอยู่ด้วยกันพอตื่นเช้ามานะครับว่าหายไปไหนกันหมดเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้แล้ว มาวันนี้ผมมาเล่าให้น้องฟังอีกว่าเพื่อนเนี่ยทางตำรวจบอกว่าไม่ได้ความร่วมมือนะครับตอนนี้น้องก็อาจจะแบบว่ายังงงๆอยู่นะครับว่าตัวตัวเพื่อนเนี่ยจะยังไงหรือเปล่านะครับแต่ตัวผมก็รู้สึกแปลกๆแล้วแหละนะครับ
แล้วเราได้คุยกับเพื่อนที่ชวนเราไปไหมครับ เขาไม่ตอบเราหรือว่า
คือ ตอนตอนที่หนูกลับบ้านไปแล้วอะค่ะหนูมีโทรไปหาเขา พูดถึงเหตุการณ์เรื่องนี้แต่หลังจาก หลังจากนั้นไปก็คือไม่ได้ติดต่อกันอีกค่ะ ตัวเขาก็แบบไม่ได้มารับทราบไม่ได้มาเป็นพยานอะไรให้
แล้ววันนี้ยายบัวรู้สึกสงสัยในตัวเพื่อนคนนี้ไหมครับผม
ก็ ลึกๆก็สงสัยค่ะพี่
จริงๆแล้วสนิทกันมากน้อยแค่ไหนอะคะเพื่อนกลุ่มนี้
ก็รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะพี่ก็เที่ยวด้วยกันตลอดอะ แบบ
เป็นกลุ่มเที่ยวเหรอคะ
ไม่เชิงกลุ่มเที่ยวค่ะเป็นชุคือเราบัวเจอเขาล่าสุดก็ประมาณสามเดือนที่แล้วอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็เจอกันถามไถ่กันตลอดนู่นนี่นั่นตลอดทานข้าวด้วยกันบ่อยค่ะ
เยี่ยมครับขอขอทวนเหตุการณ์นิดนึงตอนแรกไปไปไปเปิดงานวันเกิดแล้วก็จะไปทานข้าวแต่เปลี่ยนแผนพาไปบ้านรุ่นพี่อีกคนหนึ่งโดยมีเพื่อนคนนี้พาไปถูกไหมฮะแล้วก็บอกว่าคนอื่นจะตามมาที่บ้านของรุ่นพี่คนนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดก็มีสี่ท่านเจ้าของบ้านตำรวจยายบัวและเพื่อนคนนี้แต่พอตื่นตอนเช้าเนี่ยเพื่อนคนที่พาไปยังอยู่ไหมหรือว่าเขาออกไปแล้วคนที่ว่าออกไปแล้ว
ค่ะ คือถ้าบอกคือตอนที่ไปนะคะ มีตัวใจบัว แล้วก็เพื่อน เพื่อนอีกสี่คนเป็นห้าคนค่ะ
เป็นห้าคน
ใช่ค่ะ
ที่ไปบ้านบ้านรุ่นพี่ที่ไปเจอตำรวจถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ห้าคน
ค่ะ
ห้าคนแล้วพอตอนเช้าพอเกิดเหตุการณ์เนี่ยมันเหลือเพื่อนคนไหนที่อยู่กับเราบ้างในในบ้านตอนนั้น
เหลือใจบัวแล้วก็เพื่อนของใจบัวที่ยังนอนหลับอยู่ไม่รู้เรื่อง
กี่ท่านฮะ
คนเดียวค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ว่าเขาสนิทกับตัวตำรวจแล้วก็รุ่นพี่ค่ะคนที่พาใจบัวไป
เท่ากับเหลือเพื่อนอีกสามคนอีกสองคนรวมทั้งเราเราเป็นสามคนถูกไหมฮะที่เหลือออกไปจากไหนเมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ ออก ไม่รู้ค่ะ
แล้วคนที่คิดแผนว่าให้ไปบ้านรุ่นพี่คนนี้เนี่ยยังอยู่ไหมฮะ
ยังอยู่ค่ะเขานั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวแต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
แล้วคนที่เราไลน์คุยคือคนนี้ปะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ในในส่วนของตำรวจนะครับเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเพื่อนของใจบัวที่พามาที่บ้านไหมฮะหรือว่าหรือว่าเป็นรุ่นผู้ใหญ่กว่าหรือว่ายังไง
เป็นรุ่นผู้ใหญ่กว่าค่ะ
ไม่ได้เป็นรุ่นเดียวกันเนาะ
ไม่ค่ะ
ถามยายบัวตรงๆงานนี้คิดไหมว่ามันมีนกต่อมีคนที่ชักจูงเราไปเพื่อหวังผลประโยชน์อื่นๆนอกจากการไปดื่มกินไปสังสรรค์ธรรมดา
อันนี้บัวตอบไม่ได้เลยอะค่ะบัวไม่กล้าไปพาดพิงถึงเรื่องนี้เลย
แล้วณวันนี้ความรู้สึกเรารู้สึกไงกับเพื่อนคนนี้ครับผม
ค่ะ
กับเพื่อนคนที่พาเราไปงานวัน
ก็รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกรับไม่ได้ค่ะรู้สึกอยากอยากอยากจะเข้าใจเขาแต่ก็เข้าใจไม่ได้จริงๆว่าแบบ ทำไม คือบัวตัวบัวเองก็ยัง ถามเขาอยู่เลยว่าแบบทำไม่เห็นได้ยังไงแบบเขามานอนตรงนี้ทำไมปล่อยให้มานอนตรงนี้อะไรเงี้ยคือต่อให้แบบ ต่อให้เขาไม่เห็นว่าเขาทำอะไรบัวอะไรเงี้ยแต่แบบ จุดนั้นอะที่เขายังนั่งอยู่อะเขาไม่เอะใจบ้างเหรอว่าผู้ชายคนเนี้ยไปนั่งอยู่ตรงไหน ปล่อยให้มานอนข้างเพื่อนเราปล่อยให้มานอนข้างบัวได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ยายบัวพอจะอธิบายลักษณะของโซฟาได้ไหม
โซฟาเป็นตัว L ค่ะ จุดที่ใจบัวนอนอ่ะ มันเป็นจุดที่เหมือนที่ยื่นขายื่นตัวค่ะ คือมันก็ไม่ได้กว้างมาก มันก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ตัวบัวอยู่ข้างนอก แต่ตัวผู้ชายอยู่ข้างในค่ะ
มานอนตอนไหนเราก็ไม่รู้ได้เลยแค่ตื่นมาเจอแล้วเท่านั้นถูกไหมฮะ
ไม่ ใช่
ใจบัวครับระหว่างความสัมพันธ์กับเพื่อนสิบปีที่ผ่านมานะฮะหลังจากนี้เราจะยังไงต่อฮะ
โห
จบไหมฮะความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน
ก็คิดว่าก็น่าจะจบค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ยังตกใจว่าแบบทำไมเขาแบบกลับก่อน ทำไมเขาเขาทิ้งเราไว้แบบนี้
เรามีอะไรอยากจะถามเขาไหมครับเพราะในเมื่อโทรไปแล้วเขาไม่รับโทรศัพท์เรา
ก็ไม่มีแล้วค่ะ บัวคิดว่ามันชัดเจนแล้วค่ะ จากบัวนะ
ยายบัวฮะถามนิดนึงในส่วนที่ตำรวจได้รับการลงโทษทั้งทางคดีอาญาซึ่งโดนจับกุมทางวินัยระหว่างการสอบสวนยายบัวคิดว่ามันสมควรแล้วไหมฮะกับสิ่งที่เขาทำกับเราหรือว่ามันมีอะไรที่ควรจะมากเพิ่มเติมได้มากกว่านี้อีก
บัวคิดว่ามันบัวก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายนะคะ ว่าสูงสุดหรืออะไรยังไงมันเป็นยังไง แต่บัวคิดว่าตอนเนี้ยสิ่งที่บัวทำอะมันถูกแล้ว ในความรู้สึกบัวนะ บัวไม่รู้ว่าข้างในคือเขาจะไปคือตามกฎหมายหลักของตำรวจหรือวินัยตำรวจบัวไม่บัวไม่เข้าใจตรงนี้เลย แต่ว่าบัวคิดว่าสิ่งที่เขาตอนเนี้ยบัวคาดหวังกับเขาอะคือการยอมรับผิดการยอมรับตรงๆว่าแบบโอเคเขาทำเพราะบัวไม่รู้ว่าบัวได้อะไรจากเรื่องเนี้ย บัวออกมาอย่างเงี้ย มีแต่บัวที่แบบเสียหายแล้วแบบ คือถ้า search คือคือ Google อะหนูก็แบบ ก็แค่ว่า เออ แบบใจบัวโดนทำอนาจารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือตอนแรกหนูไม่ได้กะว่า จะให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โต หนูให้โอกาสเขาในการที่แบบว่า ขอโทษหนูแล้วอะไรเงี้ย แต่คุณพ่ออะตัวคุณพ่อหนูเขาก็เป็นต่างชาวต่างชาติอะเนาะเขาก็ไม่เข้าใจว่าแบบว่าทำไมทำไมถึงถึงตำรวจถึงทำแบบนี้ เออเขาบอกว่ามันไม่ถูก หนูว่าทำถูกแล้ว หนูไม่ต้องอาย ควรจะเป็นเขาต่างหากที่แบบว่าต้องอายที่ทำแบบนี้อะค่ะ
น้องใจบัวคะขอถามนิดนึงวันนั้นได้มีการดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ดื่มค่ะ
หมายถึงตัวน้องหรือว่าในกลุ่ม
ทั้งตัวหนูและตัวในกลุ่มค่ะ แต่หนูมั่นใจว่าหนูมีสติค่ะ
ใจบัวครับแล้วสำหรับสภาพจิตใจของเราแบบถึงขั้นไหนครับเมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ได้มีถึงขั้นแบบไปพบแพทย์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ค่ะ เพิ่งไปพบจิตแพทย์มาค่ะ ก็เพิ่งได้รับยามา เพราะว่าหนูนอนไม่หลับเลยพี่ หนูแบบ หนูเหมือนแพนิคไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ ตอนเหตุการณ์เกิดแรกๆ หนูก็แบบ เหมือนหนูหนูร้องไห้ หนูรู้สึกว่าหนูว่าไม่โทษใคร หนูโทษตัวเองว่าแบบ เออทำไมหนูไม่กลับบ้านทำไมหนูหนูเชื่ออะไรเงี้ย อืม หนูก็แบบเกลียดตัวเองไปช่วงหนึ่ง แต่พอแบบพอหนูได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ยูจะ ยูจะยูจะแต่งตัวยังไงก็ได้หนูไม่ได้แต่งตัวโป๊เลยยูจะแต่งตัวยังไงก็ได้ยูจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แต่แบบเขาไม่สมควรมาทำให้ชีวิตยูเป็นแบบนี้ ใช่เขาไม่ควรต่อให้หนูอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ควรมาลวนลามหนู มันไม่ได้ผิดที่หนูค่ะ